หมอย้อยมาจาก
ใช่
เขา
อ๋อเพิ่งมาจากอเมริกาค่ะใช่เพิ่งไปเรียนมา เรียนหมอ
เราเหมือนเคยเจอกันปะ
เรา
จำผมได้ไหม
เรารู้จักกันใช่ไหมคะ
เรารู้จักกันครับ
หมอแบบ โคตรเหงาเลย <laughs> คุยกันทุกคน
สวัสดีครับ
พี่ไปเปลี่ยนใส่สูทได้เจอกันพี่
โอเคครับ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
คุณหมอครับเตือนแล้วครับ
ครับคนไหนครับคนไหน
ฮัลโหลได้ยินหมอไหม
อ๋อโอเค
ฮัลโหลได้ยินหมอไหมฮัลโหล
เขาไม่น่าอยู่นะ
เขาน่าจะไม่อยู่ค่ะคุณหมอ
ใช่ครับ
เสียใจ เหมือนเหงาอ่ะใช่ก็ อย่าเหงาอ่ะ คือเราต้องสอบถามอาการคนไข้ไหมในประเทศเนี้ย
คนนี้
เราต้องสอบถามไหมไม่ต้องสอบถามเลยเหรอว่าเป็นอะไรมาทำอะไรมา
ไม่ต้องครับ
อ๋อ
เสียงคุณมากคุณหมอเสียงคุณมากเลยนะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงคุณมากเลยครับหมอ
เสียงคุณ
มาจากเบอร์อื่นหรือเปล่า
มาจากประเทศอเมริกาค่ะเลยยังงงๆกับประเทศไทยอยู่
มีบัตรแกงไหมครับ
ค่ะนี่ชื่ออะไรอ่ะ
เกล
ผมชื่อจอนนี่ครับ
ชื่อจอนนี่นี่รู้จักค่ะ
เกลมานี่ดี
เช่นกันครับ หมอย้อยเคยรู้จักคนชื่อเฉินไหม
เฉินเหรอคะ
เร็วมาซับน้ำตาเร็ว
หมอไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าตอนที่หมอไปอเมริกา เหมือนหมอ รถชนนะคะ เราก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ชนรถหรือรถชนครับ
รถชนค่ะรถชน
อ๋อครับ
โอเคครับ
ทีนี้เลยไม่แน่ใจว่ารู้จักกับใครมั่ง หมอรู้จักเหรอใช่ไหมคะ
ตอนที่หมออยู่ใช่ครับผมเคยรู้จักแล้วก็หมอเคยรู้จักเพื่อนผม
ว่าไงว่าไง โรงพยาบาลครับ ครับผม
แล้วเขายังอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาอยู่ที่นี่ครับ
เปล่าไม่มีอะไร
ก็คือนานมากแล้วจำอะไรไม่ได้ย้อย ชื่ออะไรนะคะขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
ผมเหรอ
ใช่
ผมจอห์นนี่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะงง จำใครไม่หมดละ <laughs> เยอะเกิน แป๊บนึงนะ อ๋อ คือใจจริงย้อยอยากเปิดเพลงอะแต่ว่าเพลงมันดังมากเลยใช่ไหม แป๊บนึงนะขอลองเทส
ตัวด้วย
เบื่อจัดเลย แป๊บนึงนะ
พี่เผือกครับเคสน้ำเนี่ยคือลากยาวเหรอ โอ้โหน่าจะสกาวอยู่ทาง
โรลีน
เขามีมีดด้วย
หมอนั่นเลยครับ
โดนยิงใช่ปะ
ถ้าเป็นขึ้นเตียงน่าจะ
ให้เขามีมีดแต่เขาใช้ปืนเราก็ไม่
โอเคค่ะมา วางเลยวางเลยวางเลย
ค่าปรับปืนอ่ะ แล้วก็ทำ
หมอย้อนไม่ได้อยู่แฟมแล้วเหรอครับ
เรื่อยๆเลยปะ
แป๊บนึงนะ
ขึ้นเรื่อยๆครับยาว
ไม่ทันยังไงเชนก็ไม่ทัน
วิลลี่นี่เขา
แป๊บนึงนะคะ
เคสต้องไปเบิก
คุณตำรวจเคสอุ้มหรือเปล่า
เป็นไงบ้างพี่
ไอ้นะคะ อันนี้เคสที่อุ้มไหม
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เป็นเคสเขาตีหน้าโรงพยาบาลค่ะ
อันนี้ ทุกคนเลยต้องทำ
อ่ะไป
จอดอ่ะเขาจอดอ่ะ
อะไรนะคะ
แป๊บนึงไอ้
ไปช่วยเคสในน้ำไปช่วยเคสในน้ำ
ซิกบอยกับหมอช่วยมาได้
ไปไปไป
ก็ดีของหมอกูบอกคุณตำรวจ
หลอดวันหนึ่งไม่ได้ใช่ไหม
แล้วอย่าลืม
ไม่ได้ครับ
นะครับ
เขาทิ้งเหรอ
ยังเหลืออีกกี่เคสนะคะหมอตอนนี้
มีแก๊งไหมมีแก๊งใช่ไหม
ประมาณ9ครับ
ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
7 7 7 7 7 เคส7เคส
น้อง73365ได้นะมือ
เคส
ฮัลโหลครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
คือมันพูดมาก่อน
พี่เฉิน
เออ
สุดที่เลิฟทำอะไรอ่ะ
เออมานอนโรงพยาบาลเลยดิ
เฮ้ยสวัสดีครับ
มาย้อยถ้ามันเต็มไปห้องข้างๆเลยก็ได้เดี๋ยวมัน
โอเคค่ะ เต็มปะ
หมอเตียงสุดท้ายหายแล้ว
น่าจะเต็ม
ข้าวด้วยใช่ไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
สุดท้ายหายแล้วเนาะ ไป
สวัสดีค่ะ
เตียงเต็ม
เดี๋ยวหมออุ้มไปห้องข้างๆ
แป๊บนึงนะตีแต่แป๊บนึงนะเอาคนไข้มาอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ค่ะโอ้โหแบบเคสเยอะมากอะไม่ทันเลยอะ มานำคนไข้ขึ้นเตียง300เรียบร้อยนะคะอย่ามารับนะ มาวางเลยวางเลยวางเลยวาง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 
ไปครับ ใจดีไปน้องชาย
ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ครับ
เอาไปโดนอะไรมา
ไม่หิวเนาะ
ได้ยินไหมได้ยินหมอไหม หมอมาทุกวันใช่ไหมหิวข้าวใช่ไหม
ใช่ครับทำงาน
โอเคไป นำคนไข้ขึ้นเตียงค่ะ อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณน้ำไปอีกโอ้โหอบอุ่นเที่ยว
นอนด้วยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวหมอจะใส่บินถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวหมอมาใส่บินแล้วแป๊บนึงนะ นอนด้วยกันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแล้วเนาะอ๋อ
หมอ
แป๊บนึงนะ
หมอครับเอาขึ้นเลยครับหมอนี่อยู่นี่
ลงเตียงลงเตียง
หมอนี่เอาลง
เตียงไม่ว่าง
นี่หมอ
นอนเตียงไหนครับ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
ข้างนอกครับ
ได้งุบ
หมอครับขึ้นครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ได้ยินผมไหม
ว่า
เรียบร้อยแป๊บนึงนะ ใส่กินข้าวสาร101ใช่
หมอผมนอนจนจะสลบอีกรอบแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะ ยังไม่พอนอนกับเพื่อนไปได้ไหม
ไม่เอาผมลุกเอาผมลุกเอาผมลุกก่อน
หมอครับเอาลุกก่อนนี่
โอเคโอเค
หมอผมไม่ไปฟูดผมจะล่วงอีกแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ตอบหน่อยครับ
อะไรนะ
อ้าวอ๋อ
โอเคโอเคแป๊บนึงนะ
หมอ
แป๊บนึงนะโอเคเรียบร้อย
ไปแล้วหนึ่งไป
หมอผมด้วย
โอเคแป๊บนึงนะ
เตียงนี้ด้วย ผมจะแตกอีกรอบนึงแล้ว
พี่เฉิน
อ้าว
มา
นี่เขาเพิ่งขึ้นไหม
นี่เตียงสุดท้ายเตียงสุดท้าย
เขาเพิ่งขึ้นไหมหมอ
อะไรนะ อันนี้ขึ้นมาละ
หมอผมจะล่วงแล้ว
โอเคแป๊บนึงคนไหนนะ
นี่
ไปแล้วสาม
แป๊บนึงนะ
ใครนอนอีกไหม
ขึ้นครับ
เรียบร้อย
คุณหมอครับเอาขึ้น
ผมนอนเกือบตาย
คนไหนนะ
ขวามือครับคุณหมอ
คนนี้
เออเรียบร้อยนะแป๊บนึงนะ คนนี้นอนไหมนอนไหม
นอนครับ
นอนใช่ไหมมานี่มามานี่มานี่
นี่ผมนอนหมอ
หมอย้อยอยู่ห้องนี้เลยนะเดี๋ยว
โอเคโอเคจัดการให้โอเคอันนี้นอนไหมนอนไหม
นอนฮะนอนฮะ
นอนใช่ไหม
นอนครับ
คือแบบทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
จบไม่สวยเหมือนเดิม
โอเคเรียบร้อย
หมอพี่เฉินลุกหน่อย
หมอครับหายแล้วครับ
หายแล้วใช่ไหมเรียบร้อยใช่ไหมได้ค่ะแป๊บนึงนะ หมอคิดตังค์ไปยังคิดตังค์มาแล้วใช่ไหม
ฮะคุณหมอผมยังไม่หายเลย
อ้าวยังไม่หายเหรอ
คนนี้พูด
ยังผมเพิ่งจะนอนเมื่อกี้เอง
ข้างนอกหาย
เดี๋ยวหมอพาขึ้นเตียงอีกรอบนึงขอโทษค่ะ อะไรวะเนี่ย
หมอผม
ค่ะคนไหนเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ
หมอชื่ออะไรครับ
ชื่อหมอย้อยค่ะ
หมอย้อยมาจาก
ใช่
จากเขา
อ๋อเพิ่งมาจากอเมริกาค่ะใช่เพิ่งไปเรียนมา เรียนหมอ
เราเหมือนเคยเจอกันปะ
เรา
จำผมได้ไหม
เรารู้จักกันใช่ไหมคะ
เรารู้จักกันครับ
อ๋อคือตอนนั้นหมอไป คุณเฉิน อ๋อแป๊บนึงนะหมอไปที่อเมริกามาทีนี้หมอประสบอุบัติเหตุนะคะก็เลยจำใครไม่ได้เลย ใช่แต่ว่า ใช่แต่ว่า
หมอครับหายแล้วเดี๋ยวผมเคลียร์ธุระเดี๋ยวผมมาคุยด้วยนะหมอ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับหายแล้วครับ
หมอเจนนี่ข้างๆ
ได้ค่ะ หมอลงไม่ได้อะแป๊บนึงนะ
หมอนอนเตียงหน่อยครับ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ลุกหน่อยฮะหมอฮะลุกหน่อยฮะ
นี่เขาแกงหมอกันปะเนี่ย
นอนหน่อยครับ
คนนี้นอนใช่ไหม
หมอผมนอนด้วยครับ
ผมด้วยครับ นอนด้วยครับ
ที่แต่ตอนนี้จบปูนฟรีมากเลยนะ
คือแบบคนไข้เยอะมากฮะค่ะ ได้ค่ะแป๊บนึงนะ
หมอเริ่มเครียดแล้ว
เครียดสิจะบ้าเหรอ เครียดเยอะขนาดนี้
หมอนอนหมอ
โอเคค่ะเรียบร้อยแป๊บนึงนะ
หมอนอนหมอ
โอเคแป๊บนึงค่ะ เพลงแบบไม่เข้ากับสถานการณ์สุด
เพลงโอเวอร์เหรอ
อันนี้นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
คนที่อยู่บนเตียงนอนหมดเลย
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะขอเก่ารัดดาผมถามเขาแล้วว่าใช้บัตรเจอไหมเขาบอกว่าไม่ใช้
หมอจิ้มเดาฮอปั่นเรือเหรอ
หมอครับ
ค่ะโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
แล้วสรุปเอาเลยปะ
เรียบร้อยค่ะ
ไปคุยเองอยู่ไหน
เอาเรือใหญ่มา
คนไหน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  เอาไม่ลงเดี๋ยวหมอย้อนไปห้องนู้น
เมื่อไหร่เรือใหญ่มันจะหล่นวะกูยังไม่เห็นหล่น
เรือใหญ่ยิงไม่ตก
มันยิงไม่ตกเว้ยต้องชนเว้ยเรือใหญ่อะ
เดี๋ยวซิกไปเอาพีเดเตอร์
ผมว่าต้องไล่บัมเลยอ่ะ
ใช่
ไม่เรือมันมีพังไหม เรือไม่มีพัง
คือ
เรือมันพังแต่
คือเหนื่อยว่ะ
โดน
ค่ะปาเชิญนี่เลยเชิญนี่เลย
ไม่เอาสักบาทเลยครับหมอไม่ผมไม่เอาผมยืนหัวโด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วใจเย็น
หมอคนเดียวใจเย็นๆครับ
โอ้โหเศร้าเลยอ่ะ
หมอห้องนี้หน่อยหมอ
หมอแกล้งวะเนี่ย
มีใครรับบัตรเจลของเก่ารัฐมาไหม
หมอแกล้งครับช่วยด้วยครับหมอแกล้งครับคุณหมอหมอ
อันเจลเก่ารัฐแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะสรุป
โอ้โหหมอไหวไหมเนี่ยหมอรักษาเขาก่อนดีกว่าครับ
แป๊บนึงนะมีไข่บ้างเนี่ยตอนเนี้ย
หมอครับบินอยู่ดีเข้าผม300ครับหมอ
ช่วยด้วย ไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงนะ ใจเย็นนะ หมอไปรอ
ห้องเต็มว่ะ
เอ้ยห้องนู้นนี่หว่ามีอีกห้องนึงใช่ปะ
เต็มครับหมอเต็ม
ชัวร์หรือเปล่า
หมอไมโลหมอไมโลจัดการคนนี้หน่อยหมอไมโลคนนี้นะคนนี้นะ
วางเลยค่ะหมอย้อยเอาคนไข้ขึ้นเตียง
โอเคจัดการ
เอาชุบให้
แล้วเมื่อกี้มีอะไรไอ้นี้
ฉันว่าฉันไม่ได้นอนฉันดูทรงละ
แน่นอนแน่นอนหมอย้อยเอาคนไข้ขึ้นเตียง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใจเย็นนะ
ว่าไงเหยิน
เตรียมรอแป๊บนึงนะคะเอามาใครนอนเตียงนี้สรุป
พาคน
แป๊บเดียวฮะ
มา
ไปห้องนู้นค่ะมา
เอ๊ะเดี๋ยวเต็มเลย
ไม่รู้ไม่มีคน
อันนี้น่าจะเพื่อนมั้งหมอมีสองคนโอ้โห
เดี๋ยวเขาวิ่ง
หมอไม่รู้จัดการคนชุบที
หมอครับ
ได้ค่ะโอเคมา
มาครับคุณหมอ
โอเคแป๊บนึงนะใจเย็นนะ
คือหมอไม่เอาผมสักบาทเลยอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
ลงครับ
พี่ยังไม่ได้ลุกอีกเหรอเออดีหมอไม่เอาสักบาท
โอเคหมอมาแล้ว
ตอนนอนแล้วนะตอนนอนก่อนนอนก็
หมอมีสองคนใจเย็น
อันนี้หมอใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหมอย้อยค่ะแป๊บนึงนะขอไปทำงานก่อนนะ
สวัสดีครับ
คุยแล้วสินะ
ทำแบบเดิมดีกว่าเพราะว่ามันนานแล้วนะหมอครับเคสอะแล้วหมอไปน้อยมากเลยอะวันนี้อุ้มเกือบ20เคสนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หมอย้อยปิดเสียงจะนี่ให้หน่อย
โอเคครับมาแล้วมาแล้วขอโทษค่ะเมื่อกี้ประชุมอยู่
กระดุมอะไรอ่ะ
ประชุมในวอ
ไม่ใช่กระดุม
ประชุม
อ๋อกระดุม
เรียบร้อยค่ะแป๊บนึงนะใครนอนเตียงอีก
ผมที่ยืนอยู่น่าจะทุกคนนะหมอ
โอเคแป๊บนึงนะคะหมอไปไหนหมดเนี่ย
นั่นสิสงสัย
ทำไมหมอไปไหนหมดวะเนี่ย
คุณหมอชื่ออะไรครับ
ชื่อหมอย้อยค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
หมอย้อยค่ะ
เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
เราเคยรู้จักกันใช่ไหมคะ
เหมือนจะเคยรู้จักกันนะ
ตอนนั้นหมอไปที่อเมริกามาแล้วหมอประสบอุบัติเหตุก็เลยจำอะไรไม่ได้ค่ะแต่เรารู้จักกันใช่ไหม
เหมือนจะเคยรู้จัก
โอเคค่ะยินดีที่ได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโทนี่ครับ
โอเคค่ะคุณโทนี่
หมอ
คะแป๊บนึงนะ
เฮีย
หมอไปไหนหมด
ได้มาโรงพยาบาลบ้างยัง
แป๊บนึงนะ
อ่ะหมอคะ
หมอไปไหนหมดอะมันมีย้อยคนเดียว